สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเดชาพาเลาะก็เดินทางมาฮอดปราสาทหินเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งปราสาทหิน อยู่บ้านเฮือนหิน เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขตของพวกเฮาเนาะ กำลังเดินทางมาฮอดหน้าปราสาทหินเลย ประตูเข้าเนาะพี่น้อง ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้อง เป็นปราสาทหินเก่าแก่เนาะ หลายพันปี มื้อนี้ไปเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้อง เป็นแนวใด ปราสาทหินของเฮาเนาะ ฮอดหน้าประตูพอดีเนาะพี่น้อง ปราสาทหินเนาะ เก่าแก่เนาะ ของโบราณ มรดกโลกว่าซั่นซะเนาะ มื้อนี้บ่าวเดชาพาเลาะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ทางเขตเมืองไชภูทอง ตั้งอยู่ริมโขงริมคลองว่าซั่น มีต้นไม้ใหญ่เนาะ เป็นปราสาทหิน ซุ่มเย็นขนาดพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะ แต่ก่อนเพิ่นจัดงานเนาะ ทุกๆ ปีเพิ่นต้องจัดงานบุญเดือน 4 เพ็ง ฉลองปราสาทหิน มียาคูยาพ่ออยู่เนาะ เป็นวัด มีแต่โง่นหินพี่น้อง เป็นปราสาทหินเก่าแก่ ยุคขอมว่าซั่นซะ เป็นยุคของขอมเฮ็ดสร้างขึ้นมาเนาะ มนุษย์หินแต่คราวหลายพันปี เป็นหมื่นปีก็ว่าได้พี่น้อง พู้น เรียงรายอยู่หินเนาะ ไปเบิ่งรอบๆ พี่น้อง มีแต่หินเรียงรายเนาะ มันเจื่อนลงมาพี่น้อง แต่เก่ามันก็แบบสมบูรณ์เนาะ เจื่อนลงมา <coughs> สิเป็นวังหรือเป็นจั่งใดเพิ่นละ เพิ่นก่อสร้างเอาหินเฮ็ดว่าซั่นซะ หินเฮ็ด เจาะหินก่อเนาะพี่น้อง เป็นปราสาทเก่าแก่ บ่หมื่นปีกะ 8-9 พันปีพู้นละพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดเจาะคักแน่เนาะ ปราสาทหินเฮา โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้อง หินก้อนใหญ่ๆ จั่งใดจั่งเฮ็ดได้ ไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ เป็นปราสาทหิน สมัยขอมมนุษย์หินเนาะ รุ่นนั้น เพิ่นก่อเพิ่นสร้าง ตัดต่อกันใหญ่เติบพี่น้อง เป็นฮูเนาะ เจาะเป็นฮู หินเป็นฮูพี่น้องเอ้ย เพื่อเอาสลักซี้เข้าไปเนาะ เจาะใส่กัน บ่แม่นน้อยก้อนนี้เนาะพี่น้อง <coughs> เป็นฮูเป็นฮูพี่น้อง มาเบิ่งทางหน้าเนาะพี่น้อง พุ้น เจาะฮูลงไป โอ้ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง เฮ็ด มนุษย์หินเฮาเนาะ เฮ็ด เจาะสลักต่างๆ ใหญ่โตโอฬารขนาด มีแต่หินกับหินพี่น้อง มันเจือนลงมาเนาะ เฮามาเบิ่งทางหลังปราสาทเนาะพี่น้อง โอ้ย หินก้อนใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย จั่งใดจั่งเฮ็ดได้ โอ้ย ก่อเป็นแท่งเป็นแท่ง มีแต่หิน เฮ็ดเป็นตาย้านมันตกมันโงยลงเนาะ บ่แม่นธรรมดา ก่อตั้งอย่างดีเนาะ มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง บาดติดกับน้ำของพี่น้อง ติดกับน้ำของ อาณาจักรปราสาทหินนี่ ติดกับน้ำของเลยเนาะ แปรพังเลย โอ้ย บ่ธรรมดา สิเป็นวังเป็นวัดเก่า แต่รุ่นยุคขอมพุ้นนี่ ลวดลายบ่แม่นธรรมดาเนาะ เพิ่นสลักหินเฮ็ดได้เนาะ คนยุคเก่าเนาะ ติดกับน้ำของพี่น้อง ทางท่า ทางนั้นสิเป็นฝั่งไทยพี่น้อง ตรงข้ามกับอำเภอชนุมานนี่ละ ชนุมานดอนตาลเฮาเนาะ ทางพุ้น ทางฝั่งไทยเฮานะ รอบๆ ทางข้างเนาะพี่น้อง มีกกจำปาใหญ่ กกจำปาใหญ่เนาะ เนาะ เป็นปราสาทหินเมืองเก่าเมืองขอมว่าซั่นซะ ยุคมนุษย์หินเนาะ โอ้ บ่แม่นน้อยเนาะพี่น้อง หลังบักใหญ่เลย เป็นวังพุ้นละว่าซั่นซะ มีประตูขึ้น ทางขึ้นคักแน่เนาะ ปราสาทหิน หินบ่แม่นก้อนน้อยเด้อพี่น้อง ก้อนบักใหญ่เลย ขนมาได้จั่งใดเนาะ เรียงรายอยู่รุ่น 3 เมตร หินก็ย่อได้เนาะ 3-4 เมตร อันนี้อยู่หน้าเลยเนาะพี่น้อง เป็นป้ายเนาะ สบายดี ยินดีต้อนรับ เพิ่นเปิดงานเนาะ หว่างบุญเดือน 4 ผ่านมาเนาะ ปราสาทหินของเฮา เป็นวังเลย วังเก่า รุ่นยุคขอมว่าซั่นซะ เป็นหมื่นปีพู้นละ บ่แม่นน้อย อยู่เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องเที่ยวชมมาเนาะ ติดตามช่องเดชาพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง